งานวันเกิดที่ยิ่งใหญ่ ใครคนนั้น ฉลองกันในกลุ่มผู้ลุ่มหลง หลงลาภยศสรรเสริญเพลินทนง วันเกิดส่งชีพสั้น เร่งวันตายณมุมหนึ่งซึ่งเหงา น่าเศร้าแท้ หญิงแก่ๆเฝ้าหงอย และคอยหาย โอ้วันนั้นเป็นวัน อันตราย แม่คลอดสายโลหิต แทบปลิดชน วันเกิดลูกเกือบคล้าย วันตายแม่ เจ็บท้องแท้เท่าไหร่ มิได้บ่น กว่าอุ้มท้อง กว่าจะคลอด รอดเป็นคน เติบโตจนบัดนี้นี่เพราะใคร แม่จนเจียนขาดใจในวันนั้น กลับเป็นวันลูกฉลองกันผ่องใส ได้ชีวิตแล้วก็หลงระเริงใจ ลืมผู้ให้ชีวิตอนิจจา ลูกจ๋า มีคำถามที่อยากจะถามเนี่ย ลืมตาขึ้นมาสิ วันนี้อยากจะถามเหลือเกินนะประนมมือหน่อยสิ ตั้งแต่เล็กจำความได้จนถึงวันนี้ จากใจเราลูกผู้ชายเลยครับ เวลาที่เราไม่พอใจพ่อกับแม่ เคยไหมที่เราเผลอ ทำประชดประชัน ตะคอกใส่ ทำเสียงดังใส่ท่าน ลูกเคยไหมครับ
เคยครับ
เคยเนาะ บางครั้งพ่อกับแม่คนนี้ อาจจะให้ในสิ่งที่พ่อแม่คนอื่นเขาให้ไม่ได้ อาจจะไม่สมบูรณ์แบบ เหมือนพ่อแม่คนอื่นเขา โกรธไหมลูกน้อยใจไหม อายไหมเนี่ยเกิดเป็นลูกของพ่อของแม่คนนี้ มีความรู้สึกอายบ้างไหม
ไม่ ไม่ครับ
ไม่อายเนาะ วันนี้พ่อกับแม่พิสูจน์ได้เห็นแล้วนะ ว่าเขารักเรามากแค่ไหน ตลอดระยะเวลาที่เลี้ยงเรามานะ ลูกคิดว่าพ่อกับแม่คนนี้ เขาทำงานเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
สงสารท่านไหมลูก
สงสารครับ
สงสารเนาะ อย่ารอให้มันสายเกินไปนะลูก วันนี้พ่อกับแม่อยู่ต่อหน้าเราแล้ว พรุ่งนี้เราจะบวชแล้ว อะไรที่อยู่ในใจที่เรา อยากจะพูด เรารู้สึกอย่างไร หรืออยากจะขอโทษ อยากให้ใช้โอกาสนี้ บอกท่านเลยครับ เรารู้สึกอย่างไรต่อท่าน พรุ่งนี้จะบวชแล้ว อยากจะบอกอะไรท่านทั้งสองครับ
ก็อยากจะบอกว่า ขอโทษพ่อกับแม่นะครับ ที่บางครั้งอาจจะมี อารมณ์โมโหหรือพูดเสียงดังอะไรบ้าง อยากขอบคุณพ่อกับแม่ที่ทำเพื่อลูกมาตลอด พรุ่งนี้ตั้งใจจะบวชให้นะ รักพ่อกับแม่ครับ
ขอบคุณมากลูก วันนี้อยากให้เราทำเพื่อพ่อกับแม่ เอาส่วนที่สูงที่สุดของเรานุกราบลงไปที่เท้าของคุณแม่เลยครับ กราบเลยลูก กราบเพื่อขอบคุณ กราบเพื่อขอโทษ ลุกขึ้นไปกอดคุณแม่เลยครับ ลุกขึ้นไปกอดเลยอ้าวกราบที่เท้าของคุณพ่อบ้างลูก กราบที่เท้าของคุณพ่อบ้างลุกขึ้นไปกอดคุณพ่อหน่อยครับ ไม่ว่าเราจะโตสักแค่ไหน ในสายตาของพ่อของแม่ ไม่เคยมองว่าเราโตเลยนะ เราคือเด็กน้อย เด็กน้อยที่น่ารักสำหรับพ่อกับแม่วันนี้อยากให้ลูกเป็นเด็กน้อยที่น่ารักของพ่อของแม่อีกสักวัน อยากให้ลูกนอนหนุนตักของคุณแม่สักครั้ง ก่อนที่เราจะไปหนุนตักใหม่ รบกวนคุณแม่นั่งด้านล่าง เพื่อให้ลูกชายได้ใช้ศีรษะนอนหนุนที่ตักใบนี้ ตักที่เราเคยขี้รถเยี่ยวรถใส่ นอนไปเลยลูก นอนไปเลยนอนตะแคงขวาก็ได้ลูก หันหน้าออก เออ นอนตะแคงขวา
ลูกเอ๋ยนอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังอ่อนยังเยาว์ขวัญเจ้าดวงจิตแม่เอ๋ยห่วงจริงแม่ไม่ทิ้งไปเลยนอนเสียเอ่ยตื่นได้เชยชมกันฟังกล่อมฟังเถิดจอมขวัญฟังแม่รำพันให้สวรรค์คุ้มครองเจ้าถวยเทพครองป่าครองเขาลูกยังอ่อนเยาว์โปรดเฝ้าดู หลับสี ดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ดูแล ขวัญแม่นอนเถิดแม่นอน ลูกเอ๋ยแม่ชลายคำพรบุญครั้งก่อนแม่ เคยทำมา ขอให้ บุญช่วยรักษา วอนไหวบูชาให้ฝากฟ้า มาปกป้องคุ้มเหตุภัยเพศทั้งพ้องเทพพระเจ้าครองปกป้องดวงใจ หลับสี ดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ดูแล ขวัญแม่นอนเถิดแม่นอน ลูกเอ๋ยแม่เฉลยคำพรบุญครั้งก่อนแม่ เคยทำมา ขอให้ บุญช่วยรักษา วอนไหวบูชาให้ฝากฟ้า มาปกป้องคุ้มเหตุภัยเพศทั้งพ้องเทพพระเจ้า ครอง ปกป้องดวงใจ
ลูกเอ๋ย วันนี้นอกจากพ่อจากแม่เราแล้ว หนูคิดว่าใคร ที่อยู่เบื้องหลังชีวิตของลูก คนที่คอย support คนที่คอยเลี้ยงดูเรา หนูลุกขึ้นมานะลูกนะ กอดคุณแม่กอดคุณพ่ออีกสักครั้งหนึ่ง แล้วอยากให้ลูกคนนี้ ไปหา คน อื่น คนที่เขาเลี้ยงดูเรา คนที่เขาทำเพื่อเรา ยิ่งกว่าพ่อ ยิ่งกว่าแม่ ลุกขึ้นไปไหว้ท่านไปกราบท่าน
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้า อละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล
แต่เล็กจนโตแม่ ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวง ใจ ตา โต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนะ ไร ไม่ใช่ได้นะเพราะค่า น้ำนม
ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนมเลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน
ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่ เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้า หนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนเพื่อเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ เอ่ย
ขอบพระคุณ คุณป้านะครับ คือป้าอีทเนาะเลี้ยงมา ลุงประจวบเนาะลุงประจวบอยู่ที่ไหนนั้น ลุงประจวบมาให้หลานได้กราบหน่อยนะ
ควรคิดพินิจให้ดีค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไร เหมาะสม โอว่า แม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลัง เปรียบดังพื้นฟ้า หนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกิน ทดแทนไม่สิ้น พระคุณแม่ เอ๋ย
อ่าขอบพระคุณ อ่าขอบคุณครับผม อ่าในช่วงต่อไปนะครับ